Man down. Man down.
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
1คิวมาก่อนเลยท่านผู้ชมอุ้ย2คิวต่อมาเลยครับโอ้โห แม่งเอ้ยเล่นซะเกือบตายท่านผู้ชมไอ้บ้าเอ้ยโมงมีครับปาระเบิดมาลึกขนาดนี้ วู้ฮู้ระเบิดฟรีมาแล้วท่านผู้ชมลูกแรกครับ โอ้ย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 ลมลมลมไอ้บ้าเอ้ยนี่ผมกดอะไรของผมครับเนี่ย บ้าซวยจริงเพื่อนเราตายยาวไป1คนครับกับปืนคู่ โอเคผมตัดมาก่อนครับ1คิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าประมาทเลินเล่อก็โดนผมคิวเพื่อนระดับนี้ไม่มีพลาดครับ ผมบุกต่อเอ้ย โอ้โหลากคมๆเน้นๆไปเลยก็แล้วกัน โอ้โหแม่งนอนยิงซะด้วยก็ว่าอยู่อะไรมันนอนอยู่ตรงนั้น <laughs> รอดตายมาได้นี่ก็ปาฏิหาริย์แล้วนะครับเนี่ยเฮ้ยแซงชิบเป่งเลย โอเคเรียบร้อยสวยพี่สวย เดินมาได้สวยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบแล้วอีกทีมหนึ่งเกือบตายแล้วครับ เงียบกิ๊บเลย โอเคคนนั้นเจ็บเพื่อน ตัดมาอีกหนึ่งคนครับ เอ้าแม่งโมงมีเหรอวะเนี่ย ผมเดินผ่านโมงได้ยังไงวะท่านผู้ชมเมื่อตะกี้นี้ มาดิ โอเค1คิวครับ โอ้คนนี้ไม่ตายว่ะแต่ได้ระเบิดฟรี รอบนี้ผมตัดโมงไวเลยครับท่านผู้ชม
Okay.
มาดิเพื่อน เฮ้ยระวัง sniper ครับสหาย สวยครับเพื่อน ก็ตายต่อไปดิ เออ ฮู้ฮู้ อยู่ไหนอีกครับเพื่อน โอ้ยหลุดคนเดียวอย่างเดือดเลยว่ะท่านผู้ชม ปาแสงเข้ายาวไปแล้วครับ sniper เหรอครับไม่ต้องพูดถึง ขวามือผมมีครับ เรียบร้อย1 kill ขวามืออีกแล้วครับ โอ้โห2 kill ไปดิ3 kill ไปดิ อยู่ไหนอีกวะเนี่ย หมดยังเอ่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยอย่างนี้ได้อยู่ครับลุยโมงกันต่อเลยถ้าอย่างนั้น
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้ ไม่มีใครสังเกตผมท่านผู้ชมผมหลุดมาแล้วครับถ้าสไลด์ออกมาเลยจะเจอปะวะ
Fire in the hole!
ปาระเบิดไว้ครับ โอ้โหลมเน้นๆ ผมยอมตายเลยท่านผู้ชมแฮกมันเข้ามาแล้วครับไอตัวที่โหวตเนี่ยแหละตัวแฮกผมให้มันเดินมายิงผมเลยเอาง่ายๆดีกว่า โอเคผมได้ระเบิดฟรีครับ ผมได้อีก1 คิวครับ อ้าวเพื่อนไม่ได้มีใครวิ่งกันเลยเหรอครับเนี่ย โอเคตายเพิ่มไปอีก1อีก2 คิวไปครับ
ภารกิจลุล่วง
อ้าวเขาไม่เปิดว่ะท่านผู้ชม อย่างนี้ดีดิอ่ะนั่นไงแม่งเปิดแล้วครับ โอ้โหผมบอกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องเปิด อ่ะเรียบร้อยตัดมาก่อนแล้วกัน2 คิวไปต่อเลยแล้วกัน เออ โอ้โหเวรกรรมหลังผมก็มี มาแล้วเว้ยติดแสงผมดิ ติดแสงผมดิเพื่อน โอ้โหโดน AWP ยิงอีก โอ้โหนอนยิงอีกแล้วเหรอเพื่อนโอ้ยผมว่าผมลบเกมส้นตีนนี้ทิ้งดีกว่าครับท่านผู้ชม อะไรวะเฮ้ยแม่งได้เล่นปกติสักเกมหนึ่งบ้างไหมครับเนี่ย เออยังดีครับที่ได้คิว ดูแม่งนอนมาเลยเว้ยท่านผู้ชม อ่ะตัดมาก่อนครับคนยังนอนยิงยังอยู่อีกนะเพื่อนระวังด้วย อ๋อโอเคหลังเพื่อนเราครับ โอ้ยไม่เอาอ่ะ เฮ้ยใครยิงผมวะ สวยเพื่อนเอ็งเข้าไว้หน่อยดิเขานอนยิงครับ โอ้ชุบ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  โหเกม นี่เขานอนไป2เกมแล้วนะครับเนี่ย มาดิเพื่อน ไอ้หนุ่มรีบเดินเข้ามาสมทบผมหน่อยครับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเกือบตายแล้ว เกิดเงินครับ เรียบร้อยมองเทงไป เดินนำให้ผมหน่อยดิเพื่อน ตายต่อไปครับ แล้วเพื่อนจะหันมายิงผมทำไมวะน่ะ เจ็บเพื่อน1คิวมาก่อนครับ เคลียร์แล้วใช่ไหมเพื่อนโอเคเลย
Hello, motherfucker.
อุ้ยระเบิดโอ้โหแม่งตกตรงหน้าเฉยเลย เพื่อนเราอยู่กัน3คนครับ แอบมุมไว้ก่อนแล้วกัน ระเบิดผมหมดละโอเคตายไปครับผมเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึงเพื่อน เฮ้ย สวยพี่สวย มาเรียบร้อยครับ
ภารกิจลุล่วง
มาแล้วจ้า เรียบร้อยครับ1คิวมาก่อนแล้วผมวิ่งกลับไปทางอื่นต่อเลย โอ้เอ็งเข้าได้สวยเลยเพื่อน โอ้ยขอโทษครับเพื่อน ถ้าผมช่วยเพื่อนได้เร็วกว่านี้ก็น่าจะรอดแล้ว โอ้ยเวรกรรม control กระสุนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอ้ไม่ตายเหรอวะเนี่ย อยากรู้จังเลือดเอ้า โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเกือบแล้วท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้อีกนิดเดียวเองว่ะท่านผู้ชม มองเท่งไปครับ แล้วอย่างเงี้ยยิงโดนเฉยเลย
I'm onto a goal.
เดินตัดมาครับผมล็อกขาดอยู่ โอ้ยเล่น เรียบร้อย1คิว2คิวครับ โอ้รอดว่ะ สวยพี่สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ยเกือบ ระเบิดฟรีจงเจริญ โอ้โหได้จริงๆด้วยว่ะท่านผู้ชม <laughs> เยี่ยมครับ สวยครับตัดได้สวยเพื่อน โอเค2คิว3คิวครับ4คิวครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.